ทุกคน ใครอยากแก้อะไรก็ตาม ให้ไปที่ช่องบ้านหมอสอนทำ YouTube ของหมอวริศค่ะ ให้ไปทางหมอวริศ วันไม่เอา ถามว่าวันพาแก้ได้ไหม วันพาแก้ได้ แต่วันรู้สึกว่าอันนั้นมันปัญหาของคุณ ทำไมฉันต้องมาปวดหัวคุณด้วย วันไม่ได้น่ารักเหมือนหมอวริศนะคะ วันแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ไปหาวิธีแก้ที่หมอวริศ หมอวริศรู้จักทุกสถานการณ์ เดี๋ยววันทักหมอวริศก่อนนะคะ ว่าแกอยู่หรือเปล่า ให้แกเอาหน้าแกมาโชว์ตรงนี้นิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าวันจะหาเจอไหม เดี๋ยวเด้อ และไม่รู้ว่าวันจะแชร์ลิงก์ได้ไหมด้วยค่ะ การแชร์ลิงก์ยากยากค่ะทุกคน ตอนนี้วันไลฟ์ในระบบนะคะ เดี๋ยววันขอไปทักหมอวริศแป๊บนึงค่ะ เข้าไปในกลุ่มเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันขออนุญาตตัดไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ เอาลิงก์ไปวางให้หมอวริศแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค กลับมาหรือยังคะ คอยดูว่าหมอจะว่างหรือเปล่านะคะ หมอก็เป็นหมอตัวจริงนะคะทุกคน ไม่ใช่หมอผี ไม่ใช่หมอแบบหมอปลาสัมภเวสีอะไรนะคะ หมอคือหมอเลยนะคะ แต่แกก็มีเวลา <chuckles> วันก็ทักว่าหมอว่างหรือเปล่า ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เจ็บไม่รู้จักจำสักทีด้วยสิ <chuckles> ไปแล้วก็ชอบหลุดนะคะ ตอนนี้คือวันกำลังพยายามใช้ระบบการไลฟ์สดในมือถือ เพื่อเก็บประสบการณ์ด้วยค่ะทุกคนว่ามันทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้บ้าง เดี๋ยววันรอให้หมอมานะคะ ไม่แน่ใจว่าหมอจะมาไหม แต่ใครก็ตามที่ฟังวันอยู่นะคะ ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube วันจะวางลิงก์ช่องหมอวริศบ้านหมอสอนทำ YouTube ทุกคนที่คิดว่าตัวเองอาจจะพลาด สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย อาจจะทำอะไรผิด นะคะ วันแนะนำให้ไปทางนู้น หมอวริศ ส่วนตัววันเองอะไรที่ปวดหัววันไม่อยากทำ วันอยากทำอะไรที่สนุกสนุกค่ะ เพราะฉะนั้นมีคนมาทักเยอะมากเลยว่าบางคนก็เรียกวันว่าครูตามคนอื่น เช่น ครูมีปัญหาเรื่องนี้ช่วยหน่อยสิ อย่ามาค่ะ อย่ามา ถามว่าบางเรื่องวันก็ช่วยได้ บางเรื่องวันก็ช่วยไม่ได้ แต่วันไม่อยากช่วย วันปวดหัวทุกคน คือชีวิตวันน่ะ คือวันมีภาระในชีวิตเยอะมากเลยค่ะ แล้ววันเป็นคนจริงจังกับทุกเรื่อง สมมุติว่าวันพาใครแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง วันจะต้องไปเครียดกับปัญหาของเขาอะค่ะ วันออกตัวก่อนเลยนะคะ วันขอเห็นแก่ตัวนิดหนึ่ง ในเรื่องปัญหาวันจะส่งไปที่บ้านหมอสอนทำ YouTube ทั้งหมดเลยค่ะ ให้หมอวริศช่วยนะคะทุกคน หมอวริศเขาเจอเหตุการณ์และเคสอะไรต่างๆเยอะมาก ส่วนตัววันเองบอกจริงๆว่าวันไม่เคยเจอปัญหาอะไรที่มันยากนะคะ เพราะว่าวันพยายามหลีกเลี่ยงว่าทำช่องยังไงไม่ให้มันมีปัญหา ทำช่องยังไงมันจะเจอปัญหาเราจะไม่ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะสิ่งที่วันมาพูดในวันนี้เพื่อให้มือใหม่ทุกคนทุกช่องรู้ ทีนี้นะคะป้าสุชอบหาทางแก้ปัญหามันสนุกสนุกดีใช่ป้าสุประสาทมากนะคะ เป็นคนบ้าคนหนึ่ง ช่องป้าสุเขาถูกแฮ็กช่องเยอะมาก บ่อยมากนะคะ ที่เขาสามารถเขาเข้าช่องตัวเองไม่ได้บ่อยมาก เขาก็จะมาถามวันบ้างครั้งแรก ครั้งที่หนึ่งมาถามวัน วันบอกว่าไม่รู้ป้าสุช่วยไปหาหมอ <laughs> ไม่ได้หมายความว่าป้าสุป่วยนะ ไล่ไปหาหมอวริศ แต่ป้าสุก็ไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองจนได้อะทุกคน จนสามารถเข้าช่องตัวเองได้ คอมเมนต์ใต้คลิปคนอื่นไม่ได้ ป้าสุก็ไปหามาจนเจอ ส่วนวันน่ะวันไม่เคยเจอปัญหา เพราะวันกลัว กลัวการเจอปัญหาแล้วช่องเราปลิว เพราะวันตั้งใจทำช่อง YouTube มากๆเลยนะคะ วันก็ไม่อยากให้ช่องตัวเองมีปัญหาค่ะ วันก็เลยหลีกเลี่ยง อะไรที่วันได้ยินจากคนอื่นมาว่ามันเป็นปัญหา